มันบ่มาจังซี่
ยืนเยี่ยวโต้ๆ แล้วเขานั่งลุกมาอยู่ข้างล่างนี่แล้ว เรากินเบียร์หลายก็เยี่ยวด้วยแหละ คือต้องทาน 31 ปีเนี่ยต้องไปแล้วไปยังเลย นั่งเห็นน้ำความซะก่อน มันถือมันเขาอยู่ที่ผู้คนคิดนั่นน่ะ การแก้แม่น
ต้นดอกไม้เนี่ยก็เป็นประเพณีของชาวไทยเราหรือชาวอีสานเรานะครับตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับในช่วงประเพณีวันสงกรานต์นะครับก็จะได้ทำต้นดอกไม้เนี่ยมาบูชาพระในช่วงเทศกาลวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์นะครับซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทำบุญทั่วไปเนี่ยก็จะนำดอกไม้ไปแต่ว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยเราก็จะเอาดอกไม้เนี่ยมารวมกันเยอะๆนะครับเป็นต้นดอกไม้นะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อสั่งการของท่านผู้ว่าการจังหวัด ขอนแก่นนะครับที่จะให้ทุกคนนะได้มีส่วนร่วมนะครับในสืบสาน สงกรานต์นะครับวิถีไทยนะครับของเราครับ การประดับตกแต่งนี้นะครับก็จะมีเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับก็คือว่าเนื่องจากว่าเป็น หน้าร้อนนะครับก็อาจจะใช้ดอกไม้ประดับนะครับแต่ว่าในเทศกาลของเราเนี่ยจะมีต้นพิเศษนะครับคือเป็นต้นแต่ละอำเภอนะครับจะมี1ต้นนะครับเป็นต้นประกวดจะประดับด้วยดอกไม้สดนะครับก็จะมีการ ประกวดกันในวันที่ 12 นะครับตั้งแต่เช้านะครับก็จะให้แต่ละอำเภอเนี่ยมาทำประดับต้นดอกไม้สดนะครับของแต่ละอำเภอแล้วก็มีการประกวดกันนะครับเพื่อ เป็นการสืบสานประเพณีนะครับ